ตงห่อมัธยัสถ์ ณ เมืองภูเก็ต ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกทั้งหมดสี่คน คือ พ่อ แม่ ลูกสาว ชื่อว่ากิมลัง และลูกชาย ชื่อว่าฮก ครอบครัวนี้มีฐานะยากจน เขาประกอบอาชีพร่อนแร่และขุดหาแร่ในบริเวณนอกเขตสัมปทาน ซึ่งผู้ที่หาแร่ดีบุกด้วยวิธีนี้ ต้องมีใบอนุญาตจากสำนักงานทรัพยากรธรณีจังหวัด พวกเขามีความขยันขันแข็ง ช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย และใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์ เพราะพ่อแม่มักจะปลูกฝังให้พวกเขาเป็นเด็กตงห่อ คือการเป็นคนดีในทุกๆด้าน ในขณะที่พ่อกับแม่กำลังจับจ่ายซื้อของ กิมลังได้ยินพ่อกับแม่คุยกันเรื่องการใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์ กิมลังถามแม่ว่า แม่คะ ทำไมเราต้องใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์หรือคะ แม่ตอบว่า
เราจำเป็นต้องมัธยัสถ์เพื่อให้รายได้พอกับรายจ่ายยังไงล่ะลูก
พ่อเสริมอีกว่า
เพราะคำว่า มัธยัสถ์ คือการใช้จ่ายอย่างประหยัด ใช้จ่ายระมัดระวัง ใช้จ่ายพอควรแก่ฐานะ
ฮกพูดต่อว่า
เพราะถ้าเราใช้จ่ายเกินตัว ใช้จ่ายเกินความจำเป็น มันจะทำให้เราเป็นหนี้ใช่ไหมครับ
พ่อและแม่พูดพร้อมกันว่า
ใช่แล้ว
แล้วลูก
ลูกหลานชาวภูเก็ตจึงต้องเป็นคนตรงห่อ คือการเป็นคนดี ไม่ใช่แค่ความขยันทำงาน ช่วยเหลือ ประหยัด แต่เราต้องมัธยัสถ์ใช้จ่ายให้พอดีกับรายจ่าย และอดออม
กิมลังและฮกพูดพร้อมกันว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หนูจะเป็นเด็กตรงห่อค่ะแม่
พ่อและแม่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ